จากการสังเกต เห็นว่าไอ้ตัวนี้มันก็คือโจทย์นั่นเองใช่ไหม เราจึงเขียนได้ว่า f(x) เท่ากับ e กำลัง x sin x ลบ cos x บวก c ด้วยเนาะ ลบ fx บวก c ใช่ป่ะใช่ป่ะอันนี้ธรรมดาย้ายข้างมา เราหาได้ ชึบหาไงต่อวะ e กำลัง x ส่วน2 sin x ลบ cos x บวก c อันนี้ by part ขั้นยากสุดแล้วแหละไม่มียากกว่านี้แล้วแหละ จริงๆนะ นอกจากมีค่าคงที่คูณอยู่ข้างหน้า x e กำลัง 3x sin 6x อะไรเงี้ย ตอนนี้เราจะมาดูเทคนิคของ เมื่อกี้มี5ข้อใช่ไหม by part ประโยชน์จริงๆเอาไว้หา ตัวนี้นะ inverse ของฟังก์ชัน บางฟังก์ชัน อันนี้ บางคนเห็นแล้วก็บอกว่ามันไม่มีคำตอบ แต่จริงๆแล้วมันทำได้ใช่ไหมใครๆก็รู้ ทำได้ตรงๆเลย ก็เนี่ย uv ใส่ไปเลย x log x ลบ integrate x d log x diff log ได้1ส่วน x ดังนั้น diff log ได้1ส่วน x dx คำตอบ อันนี้ง่ายเนาะ รู้ใช่ป่ะรู้อยู่แล้ว ในสูตรมันมีสูตรในหนังสือด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่ควรรู้ เพียงแต่ให้เห็นว่าการที่เราจะทำให้ได้คำตอบนี้มาเนี่ย มันต้องใช้การ by part เพราะว่าตัวล็อกจริงๆมันพิเศษนะ ฮะอีกอันหนึ่งก็ง่ายๆแล้วกัน อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ เลื่อนเลยนะ มันมีอยู่แล้วในหนังสือ ไม่ทันยกมือ ยังไม่มีใครไม่ทันดีดี เหมือนกันสังเกตว่า ทั้ง e กำลัง x แล้วก็ tan มันเป็นฟังก์ชันแปลกๆเราหา integration ของ inverse มันเป็น integral ใช้วิธีเดียวกัน อันนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึง เพราะว่า diff arctan ได้1บวก x กำลัง2 อันนี้ก็มีในหนังสือมั้ง1ส่วน2 1ส่วน2ล็อกป่ะ อย่างนี้ป่ะ เออใช่ ไม่เร็วไปนะ เร็วไปยกมือหน่อยดิ เออคนน้อยดีทัน คราวนี้เรามาดู รูปแบบที่มันซับซ้อนกว่านี้นิดนึงเอาไงดี ตั้งโจทย์สดเลย เมื่อกี้หลังจากเรื่องใบพัดแล้วเรื่องอะไรนะ ที่บอกไว้เมื่อกี้ มันมีอยู่หลายเรื่องอยู่ เดี๋ยว ตัวใบพัดต่ออีกทีหนึ่งไหม อีกนิดนึง ไงดีเนาะ กำลังคิดโจทย์อยู่ เอานี้ดีกว่า อันนี้ไม่ใช่โจทย์ใบพัดแต่เป็นโจทย์ที่ น่าเกลียดพอควรเลย มันแก้ออกไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่โจทย์ใบพัดนะเป็นโจทย์เปลี่ยนตัวแปรธรรมดา แต่อยากยกให้ดู ว่าถ้าเราแยกมันออกมาเป็นสองอัน เราจะไม่สามารถทำได้ไม่มีทางทำได้ ข้อควรระวังของการเปลี่ยนตัวแปรคือ มันไม่มีนะเราต้องลองดู คำตอบของข้อนี้ มันคือ ไอ้นี่แหละ มาจากไหน ขี้โกงมาเราดิฟอันนี้มาแล้วมันได้ตัวนี้ แล้วเราจะสมมุติว่าโจทย์มันถามอย่างนี้เราจะทำไง เราต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปที่มองง่ายที่สุด แล้วกันเพราะ x ยกกำลัง x มันไม่ใช่ฟังก์ชันที่เรารู้จัก x ยกกำลังเป็น e ยกกำลัง x log x แทน มันบวกหรือมันลบอ่ะบวกเนาะ แล้วเราเห็นว่าอะไร จำได้ป่ะเมื่อกี้ integrate log ได้อะไร integrate log x ได้ x log x ลบ x ถูกป่ะ integrate 1ได้ x integrate log ได้ x log x ลบ x ถูกป่ะ งงป่ะเขียนให้ดู เป็นอย่างนี้ เฮ้ย เอาสองอันบวกกัน ได้อะไรเอ่ย อย่างนี้เลยใช่ป่ะ เรื่อยๆเลยเนาะ นั้นเราก็เลือกตัวแปร u เท่า x log x ครับ du เท่ากับ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า1บวก log x นั่นแหละ dx ถูกป่ะเนี่ย ทันนะทันนะ มันก็เห็นชัดๆโจทย์เมื่อกี้มันอยู่ในรูปอะไรนะ integrate e กำลัง x log x 1บวก log x dx อันนี้ก็เป็น du ไปอันนี้ตัว u ใช่ปะ e กำลัง u du ได้ e กำลัง u บวก c e กำลัง x log x มันก็คือ x กำลัง x ถูกป่ะ อันนี้คือจะบอกว่าเห็นไหมว่า เวลาเราทำโจทย์นะเดี๋ยวลอง diff ให้ดูแล้วกัน diff x ยกกำลัง x มันได้ตัวนี้จริงๆนี่มันก็รู้อยู่แล้วมันต้องได้อะเนาะ เดี๋ยวดู reverse engineering เอาคำตอบมาดูว่ามันมาจากไหน diff x กำลัง x ส่วน dx เท่ากับ diff e กำลัง x log x ส่วน dx คือเคยทำให้ดูไปทีหนึ่งแล้วล่ะ ถ้าใครจำได้ เพราะทีไม่พอ ประมาณนี้ ตัวหน้าได้เท่าเดิมเป็น x กำลัง x ตัวหลัง diff x log x ก็ต้องใช้ diff ผลคูณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าได้1บวก log x ออกมา สังเกตว่าตอนที่เราทำจากโจทย์ไปหาคำตอบ ไม่ใช่สิจะทำจากคำตอบมาหาโจทย์ เราเห็นว่า เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีการใช้กฎลูกโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็มี การ diff ผลคูณอีกหนึ่งครั้งใช่ป่ะ ดังนั้นเวลาเราตอนที่เรา integrate กลับจากตัวนี้ สิ่งที่เราทำครั้งแรกคือ เราแทนตัวแปรก่อน ถูกป่ะ เราต้องแทนตัวแปร u เป็นตัวนี้ นั่นคือผลของกฎลูกโซ่ ส่วน ให้ผลของการ diff ผลคูณเนี่ยคือที่เราหยิบยกผลจากการ integrate log ขึ้นมา นั่นคือการ by parts ไปแล้วหนึ่งครั้งถูกไหม integrate log เท่ากับ by parts ไปแล้วหนึ่งครั้ง